ใหม่มากเลยนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ ที่แรกในไทย มันเริ่ม drop เนาะไม่เหมือนตอน สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกับไม่จำเป็นต้องรอให้มันแย่ก่อนเราค่อยมาทำ แต่ด้วยความที่มันเป็น auto aim เป็น bubble อย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าสรีระจะเป็นแบบไหนมันเลยทำให้ bubble ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแนบไปกับตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับมานัท Victory M Clinic นะครับวันนี้มีเครื่องใหม่มานำเสนอนะครับ น่าสนใจมากเลยเป็นแบบเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือ Focus Shockwave นะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่เราจะใช้ฟื้นฟูสมรรถนะภาพทางเพศชายนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันดียังไง แล้วมันพิเศษกว่า Focus Shockwave ที่เคยผ่านมายังไงก็มาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือต้นกำเนิดพลังงานของตัวนี้มันเป็นแบบ electromagnetic นะครับ เป็นต้นกำเนิดพลังงานมาจากแม่เหล็กไฟฟ้า ก่อนหน้านี้ Focus Shockwave ที่เคยออกมา มันจะเป็นต้นกำเนิดพลังงานมาจากอัลตราซาวด์พลังงานของอัลตราซาวด์ที่เคยออกมา สามถึงห้า ปีก่อนนะครับ มันจะเบา เวลาสร้างขึ้นโฟกัสมามันจะดีดแบบติ๊กติ๊กเหมือนพลังงานก็ยังไม่ค่อยเข้ม แต่ว่าต้นกำเนิดของตัวใหม่เนี่ยครับ ในแบบ electromagnetic เนี่ย เวลาที่พลังงานมันดีดออกมา จะสังเกตว่าเสียงแล้วก็ energy โดยรวมอะครับสูงขึ้น นั่นก็คือทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นนั่นเอง ใน Focus Shockwave ตัวใหม่ของเรานะครับ ดีตรงที่ว่าตรงหัวยิงตรงนี้มันเป็น automatic ก็คือเป็นสำเร็จรูปเลยเป็น auto aiming แล้วก็นุ่มนะครับ เพราะว่าถ้าหัวกรวยพวกรุ่นก่อนๆมันจะเป็นซิลิโคนแข็งๆ ก็เวลาแนบไปอาจจะเจ็บ อันนี้มันเป็น bubble นิ่มๆ เป็น medical grade ซิลิโคนนะครับ แล้วก็ auto aiming ก็คือโดนแน่ๆ ข้อดีที่แตกต่างมี สอง อันแล้ว แล้วก็ข้อดีอื่นก็คือตัวนี้จะเจ็บน้อยลงไปอีกนะครับ ในขณะที่พลังงานมันดีดแรงขึ้น เราก็จะไม่รู้สึกแสบที่ผิวด้านบนด้วย ทีนี้ข้อดียังไม่หมดนะครับ ด้วยตัวเอ่อ VM Focus Shockwave ตัวใหม่นะครับ จะสังเกตว่าหน้าตัดหัวเนี่ยมันมันต่างจากกรวยในรุ่นก่อนๆเนาะ กรวยรุ่นก่อนเนี่ยตรง curve ตรงเนี้ยมันจะเล็กแล้วก็ curve แบบไม่ได้โค้งรับกับทุกอันใช่ไหม แต่ด้วยความที่มันเป็น auto aim เป็น bubble อย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าสรีระจะเป็นแบบไหนมันเลยทำให้ bubble ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแนบไปกับตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แบบเราเน้นย้ำเป็นจุดก็ได้ หรือเราจะแบบ paint ยังไงก็ได้ก็คือความ auto aiming ของมันเนี่ยก็จะโดนหมด แล้วก็ไม่ทำลายเนื้อเยื่อด้วย ความนุ่มๆของมันนะครับ มันจะทำให้เนื้อเยื่อไม่บอบช้ำก็คือปิดช่องโหว่ของ Focus Shockwave ทั้งหมดเลย ก็คือใหม่มากเลยนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ ที่แรกในไทย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าในตอนทำหัตถการนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการทำหัตถการนะคะ Focus Shockwave นะครับ ตัวใหม่กับน้องเจ้าเสือเลย
ครับผม
ยังไงครับ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ก็บอกเลยว่าสามสิบบวกแล้วครับผม
ตัวนี้นะครับก็สำหรับคนที่สนใจเรื่องสมรรถภาพทางเพศนะครับ อย่างของเจ้าเสือนี่น่าจะเป็นแบบว่าไม่ได้เสื่อมอะไรมาก แต่ว่าเหมือนแค่แบบอายุเยอะขึ้น เป็นตัวอย่างของคนหนึ่งที่เฮ้ยอาจจะไม่ต้องมีปัญหา อี ดี อะไรก็ได้ แต่แบบเหมือนแบบอยากทำอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมันเริ่ม drop เนาะไม่เหมือนตอนสิบเจ็ดสิบแปด
ใช่เลยครับ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้นะครับเหมือนกับไม่จำเป็นต้องรอให้มันแย่ก่อนเราค่อยมาทำ
ปกติแล้วอย่างที่พี่หมอนัทบอกนะครับว่า
อืม
เจ้าเสือเนี่ยมีความฟิตปึงปังอยู่แล้วเพราะเรามาใช้บริการบ่อยนะครับแต่เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่
อ่า
ล่าสุดเลยอยากลองครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ครับเราได้อธิบายฟังก์ชันข้อดีของมันไปหมดแล้วตอนนี้ในประเทศเรานะครับเปิดตัวไม่ถึงสิบเครื่องเราเป็นเครื่องที่ห้าของประเทศไทยนะครับ ลักษณะการยิงอะครับมันจะมีการ โฟกัสเป็นจุดๆด้วยแล้วก็จะมีการ paint ไปทั่วๆเพื่อให้โดนแบบเนื้อเยื่อทั้งหมดนะครับก็คือเรายิงทั้งสองรูปแบบจะมีทั้งแบบ โฟกัสค้างไว้แบบนี้ก่อนในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็จะมีการ paint ให้มันโดนทุกตำแหน่งนะครับหลังจากที่เราโฟกัสเป็นจุดๆเนี่ยเราจะ paint ให้โดนทั่วๆเลยเพราะว่าในลักษณะของแกนของตรงนี้นะครับมันจะมีความเป็น เหมือนคล้ายๆฟองน้ำอะครับเป็นเส้นเลือดฝอยแบบเล็กๆๆๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะครับการที่เรา paint ไปทั่วๆเนี่ยมันก็ช่วยให้ เอ่อมันฟื้นฟูเนื้อเยื่อได้ทั้งหมดนะครับได้ทั้งแบบโฟกัสเฉพาะจุดแล้วก็ paint ในตัวเดียวเลยนะครับตัวนี้ ครับก็หลังทำหัตถการตัว Focus Shockwave ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเครื่องเก่าเจ็บน้อยนะครับเจ็บน้อยอยู่แล้วแต่พอมาทดสอบทดลองกับเครื่องใหม่นะครับมีความเจ็บน้อยยิ่งขึ้นไปอีกแถมมีพลังงานที่กระตุ้นได้ดีมากๆเลยครับผม
อืม อืม ใช่ซึ่งซึ่งก็เป็นตามนั้นนะครับ อย่างที่แจ้งไปแบบมันจะเจ็บน้อยลงแต่กลับได้พลังงานที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ด้วยเรื่องของหัวด้วยแล้วก็การส่งพลังงานแบบโฟกัสแบบใหม่ก็คือ
อืม
electromagnetic จะแรงกว่าโฟกัสแบบอัลตราซาวด์ที่เคยออกมา สามถึงห้า ปีก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในในไทยก็คือเราเราเปิดตัวแบบเป็นที่แรกๆเลยนะครับ ยังไงใครที่สนใจพวกหัตถการฟื้นฟูสมรรถนภาพนะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่อยากจะมาฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศของเรานะครับเดินทางสะดวกมากๆเลยอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเดินทางมาที่รถไฟฟ้า บี ที เอส ได้เลยแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีพี่ๆหมอนะครับดูแลทุกวันเลยรับรองว่าทำแล้วติดใจอย่างแน่นอนครับ